สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะลี่จะพามาเติมความสวยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Town in Town นะคะ และตอนนี้ลี่ยืนอยู่ที่คลินิก Princess นะคะลี่ต้องมาทำสวยที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่จบทุกอย่างที่ลี่ต้องการเชิญค่ะ ตามลี่มาเลยค่ะ Princess ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลินิก Princess นะคะ อยู่ที่ Town in Town นะคะ ตอนนี้ลี่จะมาเติมความสวยค่ะทุกคน วันนี้ผิวแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าลี่อ้วนขึ้นน่ะ อ้วนจริงๆนะทุกคน แต่ว่าที่นี่ จบได้ทุกปัญหาค่ะ เพราะว่าที่นี่เราก็ ทำทุกรูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะ แต่งเติมเสริมศัลยกรรมตรงไหน หรือว่าเพิ่มเติมแต่งตรงไหนที่นี่จบเลยค่ะ Princess ค่ะ แล้ววันนี้ลิลลี่นะจะพาไปทัวร์คลินิกนะคะ เป็นที่ที่ลี่มั่นใจสำหรับความงามที่สุด ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าคลินิกเรามีอะไรบ้างคะ
ได้เลยค่ะ ก็ที่ Princess Wellness Center ของเรานะคะ ก็จะเป็นศูนย์บริการความงามครบวงจรค่ะ มีการดูแลตั้งแต่การทำผมจรดปลายเท้าเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ
ใช่
ก็จะพาไปชมที่ชั้นหนึ่งก่อนค่ะว่าที่ชั้นหนึ่งของคลินิกมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นห้องทำผม แล้วก็เป็นห้องสปาทำหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้ ลี่จะมาทำสวยทำอะไรบ้างทุกคน เนื่องจากว่าลี่เนี่ย ก็มีไขมันส่วนเกินเนาะลี่ก็เลยต้องมาพึ่งที่นี่ อันนี้คือห้องอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องทำสปาหน้านะคะ ก็จะสำหรับคุณลูกค้าที่มาสองท่านก็จะมีเป็นเตียงคู่ด้วย
โอ
ห้องก็จะโล่งสบายค่ะ
้ โล่งสบายสวยจังเลยดูสิ ดูแบบเลิศหรูอลังการงานสร้างมากเลยค่ะทุกคน โอ้ อันนี้เหมาะสำหรับคู่รักนะคะ หรือว่าจะมากับเพื่อนก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องที่ทำทรีทเมนต์หน้านะคะ ห้องนี้ที่เคยใช้แล้ว เคยใช้ทำสปาหน้าทรีทเมนต์หน้า สบายมากเลยทุกคน ที่นี่เขา ทำทรีทเมนต์หน้าดีมากเลยนะคะ ออกจากห้องนี้หน้าเนี่ยจะชุ่มชื่นขาวเด้งมากๆเลย ไปเดี๋ยวนี้จะพาไปชมห้องอื่น
ด้านนี้ก็จะเป็นห้องสปาทำหน้าหมดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณลิลลี่ไปชมอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องทำผม ของเราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การตัดผมทำทรีทเมนต์สปาผมดัดผมยืดผม
ตัดผมสวยมากลี่เคยมาลี่เคยตัดผ่มข้างหน้าครั้งนึง
ใช ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องทำผมค่ะ
นี่ ที่นี่ก็จะเป็นห้องทำผมสปาผมแล้วก็ทำเล็บด้วยนะนี่เคยใช้บริการตัดผมที่นี่แล้วหนึ่งครั้งถูกใจมากเลยนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มยาวแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ ยังหรอกยังไม่ตัดแต่จะตัดเร็วๆนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องสปาผมใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนบริเวณที่ขัดผมค่ะ แต่ว่าห้องสปาผมจะเป็นด้านนี้
อ๋อโซนแล้ว
VIP สุดๆเลยก็คือจะห้อง
อ๋อ เลิศ
VIP เฉพาะหนึ่งท่าน
อ๋อ
ค่ะ
นี่ห้อง VIP ทุกคน ดูสิเลิศไหมคะ ที่ Princess คลินิก Princess ของเราเนี่ยมีครบทุกวงจร ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร ทั้งศีรษะจรดปลายเท้าสวยครบค่ะทุกคนเดี๋ยวรีบพาไปดูห้องอื่น นี่ห้อง VIP นะ ทุกคนนี่คือห้อง VIP ค่ะ แล้วเราจะไปเห็นว่ามันที่นี่มีทั้งหมด3-4ชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะพาคุณลิลลี่ไปชมชั้น 2 ค่ะ ซึ่งชั้น 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับทำสปาตัวค่ะ อย่างเช่นนวดอโรมาขัดผิวอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็เป็นโปรแกรมดูแลไขมันส่วนเกินเพิ่มเติม แล้วก็จะไปทำกันที่ชั้น 2 เดี๋ยวเราพาคุณลิลลี่ไปชมดีกว่าค่ะ ว่ามีห้องไหนบ้าง
นั่นแหละที่ที่ลี่ที่ต้องไปที่ที่ลี่ต้องไป วันนี้รีบพามาดูบรรยากาศที่คลินิกก่อนนะคะ บรรยากาศคลินิกที่นี่ร่มรื่นมากๆ แล้วก็เลิศหรูเลิศหรูอลังการงานสร้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2กันค่ะ ชั้น2ไปทางนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นลิฟต์
เชิญลิฟต์ไปค่ะ
แต่ถ้าจะออกกำลังกายก็
เดินได้ค่ะ
บันไดก็ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรเราขึ้นลิฟต์ดีกว่า
แล้วแต่
เอ้ยหรือว่าเราจะเดิน
ค่ะ
เดินเดินเดินดีกว่า
อ่ะ
เดินสวยกว่า
เชิญค่ะ
อ๋อเดินสวยอุ้ย feel เหมือนอยู่บ้านอะ
ใช่ไหมคะ
feel เหมือนอยู่บ้านเลยทุกคน ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
เราก็จะทำ feel คล้ายๆบ้านเวลาลูกค้ามาทำก็จะได้รู้สึกว่าเออผ่อนคลายไม่ได้อยู่คลินิกจ๋าขนาดนั้น
อบอุ่น ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองใช่ไหม
โซนห้องรับรองถ้าเกิดว่าลูกค้ามานั่งรออะไรนะคะก็จะนั่งรอด้านนี้
ขอน้ำแก้วนึงสิคุณน่ะคุณตัวเป็นแต่ย่านไหลว่าแล้วก็เล่นไปวันนี้เราจะพาไปชมอันนี้ก็จะเป็นห้องรับรองนะคะ ก่อนเพราะว่านี่ก็มาสปาขัดผิวที่นี่บ่อยชอบ
แล้วก็มีห้องขัดผิวเตรียมเอาไว้ให้สำหรับคุณลิลลี่โดยเฉพาะเราจะไปดูเลยไหมคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะถ้าเป็นห้องขัดผิว
ขอบคุณค่ะ นี่ เป็นไงล่ะ
ซึ่งความพิเศษของห้องขัดผิวที่นี่นะคะ ก็จะมีอ่างจากุซซี่ในตัวเลย ก็คือถ้าสมมติคุณลูกค้ามาทำเนี่ยค่ะ ก็คือสามารถนอนขัดผิวนอนแช่อ่างได้ในห้องนี้ครบทีเดียวเลยค่ะ
เลิศค่ะ แล้วก็ สามารถนอนขัดผิว
ใช
นวด่ที่เตียงนี้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถแช่อ่างแล้วก็ อบตัวได้ด้วยค่ะ เนี่ยลี่ชอบอบตัวมากเลยนะ พอออกจากตู้นี้ทีไรเนี่ยหุ่น firm ทุกทีหุ่นดีทุกทีไม่หรอก อันเนี้ยลี่ชอบเพราะว่า มัน
เหงื่อออกเยอะใช่
เหงื่อออกเยอะเนาะลี่ชอบเหมือนได้ซาวน่าไปในตัวไปห้องอื่นค่ะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเราพาคุณลี่ไปที่ชั้น3ดีไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่ห้องก็จะเป็นห้องคล้ายๆแบบนี้หมดเลยที่อยู่ชั้น 2
แต่ว่าลี่เคยมามุมนี้ทุกคนมา โอ้เครื่อง อันนี้คือเครื่องอะไรนะ
อันนี้จะเป็นเครื่องทำ IV แขนทำอะไรพวกนี้ค่ะจะเป็นเครื่องที่ดูแลไขมันส่วนเกินเฉพาะส่วนในร่างกายของเรา
ลี่เคยทำ เออใช่
อย่างเช่นถ้าเกิดคุณลี่มีปัญหาไขมันส่วนเกินตรงแขนเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช
เครื่องก็สามารถเอามาทำบริเวณแขนได้
่ ใช่ เคยใช้เครื่องนี้ดีอยู่แต่จำชื่อไม่ได้ นี่ก็เป็นโซนห้องสปาเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องสปาทั้งหมดเลย
นี่เคยใช้ห้องนี้ ดูด ไขมันแขนไม่ได้ดูด กระชับต้นแขนให้มัน firm ขึ้น แขนขาแบบไขมันส่วนเกิน
น่าจะเป็นเครื่องนี้เนาะที่คุณลิลลี่ใช้
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยก็คือการทำแค่ 30 นาทีเนี่ยสามารถลดสัดส่วนของเราได้ถึง 3-4 เซนติเมตรภายใน 30 นาทีเท่านั้น แล้วก็ไม่มีการพักฟื้นไม่เจ็บไม่มีแผลด้วยสำหรับใครที่ยังไม่กล้าดูดไขมันก็สามารถใช้ตัวนี้ทดแทนไปก่อนได้ค่ะ
ไม่เจ็บ ใช่ตัวนี้ลี่เคยใช้แล้วนะคะก็มันทำให้ firm จริงๆนะ
ใช่
มันทำให้ firm แล้วก็สามารถดูดให้มันเป็น ซิกแพคเหรอ
ควบคู่กันแบบ feel เหมือนไปเข้ายิมอะค่ะคุณลี่ก็ตัวนี้ก็เหมือนการทำ cardio เป็นการลดไขมัน แล้วก็เครื่องซิกแพคเหมือนเรา
ใช่
weight ก็จะทำควบคู่กัน
อันนี้เขาเรียกว่าชื่อเครื่องอะไรนะคะ
เป็นเครื่องเลเซอร์ slim ค่ะ
อ๋อ ทุกคนอย่าลืมมาใช้บริการที่นี่นะ ไป มันก็จะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะมันเหมือนกัน pattern ห้องจะคล้ายๆกันหมดเลย
ห้องเหมือนกันอ๋อ โอเค ห้องโถ
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปชั้น3ไหมคะ ชั้น3 นี่ก็จะเป็นแผนกสำหรับพวก
โอเคไป
ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ให้วิตามินประมาณนี้ค่ะ แล้วก็
วันนี้
เดินขึ้นเหมือนเดิมนะคะ
วันนี้ไม่เติมวิตามินไม่ได้วันนี้เราต้องเติมวิตามินเพราะว่า วิตามินที่นี่นะลี่เคยเติมแล้วทำให้ผิวใสมากเลยนะผิวลื่นผิวใส สุขภาพดีไม่เติมไม่ได้อันนี้ชั้น3ค่ะ โอ้ ชั้น3นี่ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ชั้น3 ยัง
ก็ชั้น 3 ก็จะมีส่วนใหญ่ด้านเนี้ยค่ะ จะเป็นห้อง consult ของคุณหมอ อย่างเช่นถ้าสมมติคุณลูกค้าอยากจะมาปรึกษา ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์หรือว่าจะเป็นพวกโปรแกรมศัลยกรรมเราก็จะให้คุณลูกค้ามาปรึกษาคุณหมอ
วันนี้ลี่ก็จะได้เจอคุณหมอด้วยใช่ไหมคะ
ที่ห้องนี้ ใช่ค่ะวันนี้คุณลี่ก็จะได้เจอคุณหมอด้วย
รู้ไหมกว่าลี่จะได้มีคิวเจอคุณหมอนี่ก็ต้องรอคิวเหมือนกันนะลี่ก็รอประมาณเกือบเดือนเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ลี่โชคดีได้เจอคุณหมอแล้วแต่ว่าคุณหมอยังไม่มาตอนนี้ อุ้ยห้องสวยจังเลย อันนี้คือห้อง consult ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นห้อง consult สำหรับ consult ลูกค้าปรึกษาทางบ้านได้ค่ะปรึกษาศัลยกรรมนู่นนี่นั่นคุณหมอก็จะมา consult ห้องนี้
ก็ ชั้นนี้ที่นี่ก็เป็นที่ดูดไขมันใช่ไหมคะ
ถ้าดูดไขมันเราจะไปดูดที่ชั้น4ค่ะจะเป็นห้องผ่าตัดโดยเฉพาะเลย
ชั้น 4 อ๋อ พักฟื้นก็ชั้น 4
พักฟื้นก็ชั้น4เหมือนกันค่ะ
ก็เนื่องจากว่า ลี่เนี่ยเห็นแบบนี้ลี่ก็มีแบบมีไขมันส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นแขนต้นขาหรือว่าหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ที่นี่ก็ กำจัดได้ <laughs> ลี่ก็จะมาดูดไขมันส่วนเกิน เพื่อความสวยเราเป็นผู้หญิงเราต้องอย่าหยุดสวยนะคะแล้วดู ห้องโล่งสบายเลยเนาะ ห้องโล่งสบายมากเลยอ่ะ ดูดิทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือว่าเครื่อง พรีเมียมมาก
ใช่ค่ะ
พรีเมียมมากเลยจริงๆมัน feel เหมือนอยู่บ้านนะคะทุกคน เลิศเนาะเดี๋ยวเราจะต้องมาเจอคุณหมออีกทีที่นี่ห้องนี้
ใช่ค่ะมาเจอคุณหมออีกทีที่ห้องนี้
อ๋อที่นี่มีชั้น3มีห้องอะไรบ้างตามนี้มาค่ะ
ชั้น3นอกจากห้อง consult นะคะถ้ามาที่ด้านนี้ค่ะก็จะมีเป็นห้องสำหรับคุณลูกค้ามาทำหัตถการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์
อ๋อ ห้องผ่าตัด
ใช่อันนี้เป็นห้องผ่าตัดเล็กแต่ว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ก็เลยปิดเอาไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือห้อง
อันนี้จะเป็นห้องสำหรับคุณลูกค้ามาทำหัตถการโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ฉีดหน้าอะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะมาทำที่ห้องนี้กัน
ก็วันนี้ ก่อนที่ลี่จะได้ ดูดไขมันส่วนเกินวันนี้สิ่งที่ลี่จะทำที่คลินิกนี้ก็ เนี่ยดูเหนียงสิ วันนี้ เหนียงเยอะ ออกจากคลินิกนี้เหนียงลดค่ะทุกคนหน้าต้องแบบกระชับนะคะ
สวยอยู่แล้วต้องสวยขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่เป็นผู้หญิงค่ะแล้วเราห้องนี้เป็นห้องอะไรนะคะ
ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายถ่ายไม่ค่อยออกหรือว่าท้องผูกอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Colon Hydrotherapy เป็นหรือว่าภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการดีท็อกซ์ส่วนล้างลำไส้นะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะก็คือหลังการทำเนี่ยค่ะนอกจากช่วยเรื่องระบบขับถ่ายแล้วค่ะก็คือมันจะช่วยเรื่องหนึ่งคือพุงเราอาจจะเล็กลงด้วยเพราะว่าของที่มันตกค้างในลำไส้ค่ะมันออกมาหมดมันก็จะกลายเป็นว่าพุงเราก็จะยุบขึ้นบางท่านทำแล้วก็ผอมลงอะไรเงี้ยค่ะ
วิธีทำยังไงล่ะคะ
ก็คือจะเป็นการนอนแล้วทีนี้ก็ จะเป็นการสอดท่อค่ะเข้าไปทางทวารหนักของเรา แล้วก็จะเป็นการปล่อยน้ำเข้าไปดีท็อกซ์ลำไส้ในนั้น
ล้างทั้งหมดของลำไส้เลย
ใช่ล้างใช่เป็นการดีท็อกซ์ออกของเสียออกมาทั้งหมดเลย
แล้วเจ็บไหมคะแบบนี้
เอาจริงๆไม่เจ็บนะคะสบายสบายชิวๆมากเลยคุณลูกค้าหลายๆท่านได้ลองทำก็ชอบแล้วก็นอกเหนือจากช่วยเรื่องท้องผูกแล้วเนี่ยค่ะมันยังช่วยเรื่อง
ใช่ไหม
ผิวพรรณอะไรเงี้ยค่ะจะทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นด้วยเพราะว่ามันเป็นระบบภายในร่างกายเนาะพอของเสียเราออกมาหมดแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะแบบ fresh สดใสขึ้นเรื่องผิวพรรณก็ช่วย
น่าสนใจเหมือนกันนะอันนี้ห้องนี้สำหรับลี่คือน่าสนใจเลยตัวลี่เนี่ยเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ได้คล่องแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ข่าวว่าต้องล้างลำไส้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อยากลอง
เป็นการดีท็อกซ์จากภายในเลยก็คือสวยจากภายใน
ใช่ถ้าลำไส้เราสะอาดอะเวลาร่างกายเราก็จะดีขึ้นด้วยสุขภาพเราก็จะดีเวลาเรากินวิตามินหรือว่า
ใช่ ค่ะ
เพิ่มคอลลาเจนมันก็จะดูดซึมได้ง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ แล้วเหมาะกับคนที่ยุ่งๆไม่ค่อยมีเวลาแบบคุณลี่ด้วยเพราะว่าใช้การทำไม่นานแล้วหลังทำก็คือสามารถกลับบ้านได้ตามปกติเลยไม่มีการพักฟื้นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องทำกี่ครั้งอะคะ
แล้วแต่จริงๆนะคะจะมีผู้เชี่ยวชาญประเมินอีกครั้งว่าแต่ละท่านเนี่ยควรจะ ใช้เวลาการทำกี่ครั้งเพราะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
กี่นาทีเหรอคะ
ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการทำค่ะ
โอ้ทุกคน ก็ถ้าเกิดใครคนไหนที่ระบบขับถ่ายไม่ดีก็ Princess นะคะมีครบวงจรจริงๆมีครบทุกอย่างจริงๆ
ใช่เรามีครบวงจรทุกอย่าง
ไปเดี๋ยวเราไปห้องอื่นห้องนี้รีจองนะ รีชอบโอ้อันนี้ก็อ๋ออันนี้ก็จะเป็นห้องรับยาค่ะทุกคน ห้องรับยา อ๋อมุมนี้เป็นห้องพักของคุณหมอนะคะห้องพักแพทย์นะคะโอ้ไปเดี๋ยวรีบพาไป ดูชั้น4เขาบอกว่ามีอีกชั้นหนึ่งจริงๆรีบมาที่เนี่ยรีเคยมาแค่ชั้น2มาสปาตัวพริส ทำหน้า ฉีดหน้าอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าชั้น3ยังไม่เคยมา
ใช่
วันนี้ได้มาแล้วแต่วันนี้เราจะขึ้นไปชั้น4ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะพาไปทัวร์ชั้นสี่ด้วย
โอเคค่ะไปทางไหนคะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
โอเค ตามมาเลยค่ะ บรรยากาศของคลินิกอ่ะ มัน feel เหมือนอยู่บ้านเนาะร่มรื่นมัน feel แบบดีอ่ะทุกคน
ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนว่าเป็นการมาพักผ่อนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มีทั้งหมดแค่4ชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีทั้งหมด4ชั้นค่ะ
โอ้ห้องนี้
มา ห้องนี้เลย
อันนี้คือห้องพักอุ๊ย
ใช่ค่ะเป็นห้องผ่าตัดค่ะของทางคลินิกเราก็ผ่าตัดมาตรฐานโรงพยาบาลนะคะ
อุ๊ยทุกคน
เวลา
นี่รู้ คิดว่าอยู่โรงพยาบาลนี่คือห้องผ่าตัดของคลินิก Princess นะคะลี่คิดว่าลี่อยู่โรงพยาบาลนะเนี่ยดูสิมาตรฐานดีมากๆเลยพรีเมียมมากๆเลยลี่จะต้องมานอนที่นี่เตียงนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าคุณลี่มาดูดไขมันก็นอนเตียงนี้เลยค่ะ
โอ้ดูดไขมันนี่นานไหมคะ
ดูดไขมันแล้วแต่ด้วยค่ะว่าเราดูดส่วนไหนแต่ว่าประมาณนะคะก็จะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงค่ะถ้าดูดนานหน่อยก็2 ชั่วโมงอัพ
โอ้ทุกคนคะ เตียงนี้นะจะทำให้ลี่เปลี่ยนเป็นคนใหม่จะทำให้ลี่มีหุ่นที่ firm ก็จะทำให้ลี่มีหุ่นที่กระชับขึ้นไขมันส่วนเกินกะบ่มีมันจะบ่มีไขมันอีกแล้วต่อไปนี้เขาจะงามเด้อมันประมาณนั้นเดี๋ยวมื้อใดอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ค่ะ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งกันว่าหนูลิลลี่จะงามขึ้นบ่แน่นอนมาที่นี่บ่งามมันบ่แมนเพราะที่นี่เราคือ Princess ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลังจากห้องผ่าตัดเสร็จแล้วผ่าตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมีการพักฟื้นก่อนที่จะกลับบ้านห้องพักฟื้นก็จะอยู่ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อ โอ้ย มีห้อง อ๋ออันนี้คือห้องอะไรคะ
อันนี้จะเป็นห้องของคุณหมอค่ะบางทีเวลาคุณหมอมาทำก็จะมานั่งพักที่ห้องนี้
อุ้ย feel เหมือนอยู่โรงพยาบาลเลยอ่ะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นห้องพักฟื้นค่ะสำหรับลูกค้าที่ทำศัลยกรรมดูดไขมันอะไรมาเสร็จก็จะมานอนพักฟื้นที่ห้องนี้และทางเราก็จะมีพยาบาลคอยดูแลมีอาหารมีน้ำเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ
เออดีเลยอะ
ทุกอย่างครบเลย
ทุกคนคะลี่ขอแนะนำนะที่คลินิก Princess นะมันมีครบทุกวงจรจริงๆตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะคะไม่ว่าจะศัลยกรรมเติมแต่งศัลยกรรมหน้าอกคือทุกอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วลี่ก็ได้ข่าวว่าก็จะทำเป็นโรงพยาบาลเพิ่มเติมด้านหลังถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะจะมีแผนทำเป็นโรงพยาบาลอีกก็จะทีนี้ก็จะครบวงจรเลยก็จะเป็นพยาบาลศัลยกรรมเต็มตัวเอ้ยโรงพยาบาลศัลยกรรมเต็มตัวเลยค่ะ
เห็นไหมทุกคนวันนี้รีบพามาชมบรรยากาศของคลินิก Princess เนาะ พรีเมียมจริงๆแล้วก็ feel เหมือนกับอยู่บ้านนะคะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คลินิกอะเรารู้สึกว่าเราอยู่บ้านแล้วก็โล่งสะอาดมากแล้วก็สบายตามากๆแล้วก็ที่นี่ลี่ก็มาเติมวิตามินแล้วก็เคยมาทำหน้าทำสปาตัวพอกตัวอะไรเงี้ย ดีมากๆเลยทุกคนหน้านี้วันนี้ก็จะต้องเติมนิดนึงเพราะว่าวันนี้หน้าก็เริ่มบวมแล้วนะคะแล้วก็มีเหนียงด้วยแล้วก็จะให้ คุณพี่
ค่ะ
จัดการทุกระบบของใบหน้าให้ดีหน่อย
ได้เลยค่ะดูแลให้ตั้งแต่ใบหน้ารูปร่างผมทุกอย่างคุณลิลลี่ออกไปสวยครบจบแน่นอน
ใช่แล้วทุกคนมาดูกันนะอีก1สัปดาห์ลี่จะมาดูดไขมันส่วนเกินที่มันยัง มันก็มีอะทุกคน ดูดไขมันส่วนเกิน แล้วก็หน้าท้องมาดูกันอีก1สัปดาห์ว่าลี่จะสวยขึ้นไหม และเดี๋ยวอีก1สัปดาห์เรามาเจอกันนะคะ ถ้าใครคนไหนผู้หญิงเราทุกคน ผู้ชายเราทุกคน ผู้หญิงทุกคน ความสวยอย่าหยุดนะคะ ต้องมาเจอกันที่คลินิก Princess เท่านั้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ พวกเราดูแลอย่างดีค่ะ สวัสดีค่ะ